สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่ายี่สิบสี่ไทม์เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้มาเล่นเกมอันตลาดเกลือนะครับผมนะก็ทุนหนึ่งหมื่นเนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet สี่ร้อยแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> มาแปดสิบรอบยาวๆตั้งไปครับผม อืมเอาอันดับแรกก็สวัสดียามดึกนะครับเนาะแล้วก็สวัสดีคนยังไม่ทันได้นอนนะครับมาอีกรอบครับพี่น้องเอ้ย เอาเถอะเพียงครับผมเข้าโบนัสเลี้ยวนะครับผมนะเข้าโบนัส bet สี่ร้อยนะครับสิบสี่ spin นะครับเอาละนะครับผมนะแตกบ่แตกเดี๋ยวอีกเรื่องนึงนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ มาสวยๆงามๆเอ้ยไหวแตกครับพี่น้องเอ้ยเอาละไงจังหวะนี้ไหวแตกเอ้ยไหวแตกได้ใส่อยู่นะครับผมมา โอ้ยไหวแตกสองเอาแล้วไงไหวแตกสองได้ใช้ไหมเอ่ยโอ้ยสวยงามมีต่อบออืมยางหน่อยก็ได้สะสมตัวคูณครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงสะสมตัวคูณก่อนนะครับผมมา บังยังไงข่อยรุ่นที่หลังนะครับผมสวยงามนั่นแหละ อืม คูณหกร้อยอยู่แล้วนะครับบาทที่นี่มา ขอเน้นๆ ขอเน้นๆขอเน้นๆเอ้ยเน้นๆไหวแตกไหวแตก อืม เน้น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 ขวาเน้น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 บึ้มบึ้มบังแบบบึ้มบึ้มนะครับผมนะเอาแตกแบบบึ้มบึ้มบึ้ม คูณเจ็ดรออยู่แล้วนะครับจะได้ไซส์ไหมนี่จังหวะนี่ เฮ้ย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 อย่าบอกว่าจบสองพันสามได้พี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆ เอ้ยไหวแตกไหวแตกเจหนึ่งเจหนึ่งโอ้ยสวยงามเคหนึ่งเคหนึ่งเคหนึ่ง ได้อยู่นะครับผมเคหนึ่งเคหนึ่ง เอ้ยได้อยู่นะครับผมเคหนึ่งเคหนึ่ง เอ้ยเอฟเก่งกับเปิมเรียบร้อยเคหนึ่งโอ้ยเคหนึ่งมันก็เอฟเก่งกับเปิมเอาแล้วไงจังหวะนี้ว้ายเอฟเก่งกับเปิมมีบอลมืออีกนะครับเอฟเก่งกับเปิมมีบอลจังหวะนี้เว้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยบังเดียวนะครับบังไงครับผมบังนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับห้าหมื่นเน้นๆเลยนะครับบังเดียว <laughs> ช็อตเดียวรู้เรื่องนะครับเรียบร้อยดีครับพี่น้องเอ้ยห้าหมื่นสวงนะครับร้อยกว่าเท่าเน้นๆเลยนะครับผมโอ้ยไปต่อครับผม มาไวแบบนี้ไปต่อแน่นอนนะครับผมนะ เอ้ยเอามาอยู่เนี่ยนะครับเกมตลาดเกียร์นะครับผมนะ เบ็ดเอาก็เข่าคือกันนะครับเบ็ดเอาก็เตียคือเกินนะครับเนาะอืม นะตอนนี้ก็กำไรเน้นๆแล้วครับผมสี่หมื่นกว่าแล้วครับผมกำไรเน้นๆเลยนะครับผมนะเอาแบบกำไรเน้นๆเน้นๆเน้นๆเลยนะครับ <laughs> โอ้เนียนคักเนียนเนี่ยพวดนะครับ เออเอาไปกันเลยๆครับผม อู้ข่อยมักซดวังหันนี่หลายนะครับซดหาหมื่นวังหันนี่แตกช็อตเดียวเลยนะครับผมมาอืมข่อยยังมักเลยนะครับผม อ่านี่ก็ bet ไปเรื่อยๆก่อนครับพี่น้องเอ้ยดูเชิงดูเชิงนะครับผมนะ ถ้าบสันก็แค่ แค่เบิดห้าสิบรอบนี่ก็พอละครับผมสวยงาม มีบอยมีบอย เอาสวยงามอีก เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ไม่มานะครับ ยาวกันไปนะครับผมนะ ผม bet ไอ้นี่แล้วนะครับก่อนผมเล่น bet สี่ร้อยนะคอย bet ไอ้ bet หนึ่งแล้วนะครับผมนะประมาณ ร้อยรอบแล้วนะครับผมอ่า คอย bet คอย bet bet หนึ่งก่อนนะครับผมก็มาใส่ bet สี่ร้อยที่หลังนะครับมันก็เลยถึงรอบมันก็เลยเข้าไวนะครับเนาะ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมนะ มันมีสูตรมีเทคนิคนะครับผมเทคนิคในการเล่นนะครับผม อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับขาดไม่ได้ก็คือดวงนะครับผมนะลินเซลวัตเนี่ย เข้าโบนัสบ่อยก็จริงเอาเติมเกี่ยวกับเอิบเข้าโบนัสอีกแล้วนะครับผมนะโบนัสรอบที่สองพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันนะครับ ขออีกห้าหมื่นแตกแสนไปเลยนะครับผมนะ นะขอสวยๆงามๆ เอาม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 าสะสมตัวคูณก่อนก็ได้ combo น้อยๆก่อนก็ได้นะครับผม อันนี้มันบ่ combo เองเลยนะครับพี่น้องเอ้ยเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา <laughs> เอา คูณสองอยู่เลยนะครับผมเอา เฮ้ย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 อย่าบอกว่าจบเท่านี้เด้อพี่น้องเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพี้ยนใจเย็นเพี้ยน เฮ้ยสวยงามเอา โอ้สปินกับซิเบิร์ดระบาดดิหัวตะไดคูณสามหนึ่งเมีย โอ้ยตลาดเกลือ <laughs> โอ้ยโบนัส bet สี่ร้อยแตกสี่ร้อยแปดสิบหน้ามืดไปหนึ่งเทียนะครับผม อาขวมึงเอ้ย พอพอพอเศร้าเลยเศร้าเลยนะครับผม โอ้ยแตกสี่ร้อยแปดสิบวันนี้ bet สี่ร้อยได้นี่ <laughs> อ่าโอเคครับผมเรียบร้อยดีนะครับผมนะก็ทุนหนึ่งหมื่นนะครับเนาะฟาดมาสี่หมื่นห้านะครับผมเน้นเน้นเลยนะครับผมอ่ะผู้ใดที่ยังบ่ทันได้อยากนอนนะครับเดี๋ยวไปพอที่ช่อง V หนึ่ง ต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะไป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 